ครับคุณผู้ชม นี่ครับกำลังเขียวกำลังงามเลยครับ บรรยากาศ ตรงนาบ้านเรานะครับวิถีชีวิต ของคนทำนานะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ สวัสดีครับ ครับ กำลังเขียวครับเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มีกำลังใจขึ้นหน่อยแล้ว สวยงามครับสวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง ภาพสวยๆของท้องทุ่งนะครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไงช่วย